ผักกูดจ้าทุกคน วันนี้พามาเลาะเก็บผักกูดจ้ะนี่ เริ่มยาวแล้วค่ะ บางต้นเขาก็ยาวหมดแล้วเนาะเพราะว่าอากาศร้อนค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วเนาะ นี่ค่ะ อากาศร้อนมากไม่ใช่ร้อนธรรมดาเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาเก็บกันเลยดีกว่าเนาะ นะคะลงมือเลย อากาศร้อนแบบนี้ก็ระมัดระวังกันเด้อ ขนาดเมืองนอกยังร้อนขนาดนี้เมืองไทยจะขนาดไหนเนาะกันเนาะ นี่ค่ะ จะออกไปไหนก็ ใส่หมวกกางร่ม อย่าอยู่กลางแดดนานเนาะค่ะเนาะมันอันตราย มันก็จะอยู่ในป่าหญ้าเนาะมันก็จะ เก็บยากนิดนึงค่ะมันต้องแหวก อันไหนที่ยาวเกินไปวันก็จะไม่เอาเนาะ นี่ค่ะ อวบๆเลย มาค่ะมาทางนี้ เก็บเอาไปพัดน้ำมันหอยเนาะทุกคน เล็ก อุ้ย หักซะแล้ว นี่ค่ะยาวแล้วดูดิ มันแบบนี้ก็จะกินไม่อร่อยแล้วค่ะเวลาเอาไปพัดหรือเอาไป ต้มมันก็จะเป็นใบแบบอุยุเนาะเป็นใบแบบ ไม่น่ากินนะคะไม่เอาดีกว่า เลือกเอาหน่อใหญ่ๆเนาะ นี่ค่ะมาทางนี้ เขาได้น้ำค่ะฝนตกใส่เยอะแล้วก็อากาศ อากาศก็ร้อนไง เขาก็เลยแบบว่า ขึ้นมาแบบ เร็วมากเลย ไปพัดน้ำมันหอย นี่ เอาซะเถอะอวบ <laughs> อวบ ล่อตาล่อใจมาก มันเยอะ เยอะจนไม่รู้จะเก็บก่อนไหนแล้วค่ะ กำลังสวย เนี่ยเปลือกเขายังไม่รุดค่ะ ยังอ่อนอยู่เนี่ย สวยๆเลย เดี๋ยววันจะเก็บแค่พอกินเนาะ เพราะว่าวัน กินคนเดียวค่ะ ไม่มีใครช่วยกิน แต่เดี๋ยวจะเก็บไปเผื่อ เพื่อนที่ทำงานเนาะ เผื่อเขาจะกิน เผื่อเขาจะกล้ากินกับเรา <laughs> คนที่เขาไม่เคยกินเขาก็ไม่กล้ากินนะ อวบเลยจ้า นี่ ต้องแหวก ถ้าไม่แหวกก็ไม่เห็นน่ะ มันเท่ากันกับยาเลยเนาะ เพื่อนๆก็ไม่เห็นนะ ถ้าไม่แหวกให้ดูนี่ค่ะ อุ้ย อึ๊บ นี่ค่ะ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้กินสัก สองสามวันเนาะ เวลากลับ เข้าป่าก็ค่อยมาเก็บใหม่ นี่ค่ะ ดูก่อนนี่ทุกคน นะ ดูสิ อวบมากเลย โอ้ย เยอะแล้วค่ะทุกคนดูดิ แป๊บเดียว เนี่ย นี่ค่ะ กินคนเดียวเนาะถือว่าเยอะแล้วนั่นนี่อืม อืมนั่นน่ะ ปุ๊ปุ๊เลยหัก นี่ ไปค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวเก็บก่อนนี่สองก่อนนี่ก็ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ คลิปมันจะยาวเกินไปเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผักกูดก็ <laughs> จะเยอะเกินเดี๋ยวกินไม่ทันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่เนาะเพื่อนๆจ้าทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วก็ ผักกูดก็ได้หลายแล้วจ้ะ ได้พอพอกินสองสามวันเลยแหละ เดี๋ยวมีโอกาสจะพามาเก็บใหม่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาข้างหน้าเนี่ยพวกนี้ก็จะยาวหมดแล้วค่ะเนี่ย คงจะได้เก็บอีกครั้งหนึ่งละมั้ง เพราะว่าถ้าทำงานก็ไม่มีเวลาเข้าป่าเนาะค่ะเนาะ จ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกคนที่ยังให้กำลังใจกันเรื่อยมาเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน สวัสดีจ้า